Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูดวงชะตานะคะ ภาพรวมคนที่เกิดในวันจันทร์ ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันนะคะ การงานการเงินความรักเนาะ ชาววันจันทร์ดวงโดยรวมประจำช่วงนี้นะ เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ชาววันจันทร์ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้น อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงก็อยากให้ชาววันจันทร์ทุกท่านนะคะ ได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันจันทร์นะตำแหน่งตัวตนของคุณเนี่ยเป็น Temperance มาเลย มันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลง การปรับเปลี่ยนนะคะ การปรับตัวใหม่นะ พลังงานของคุณมันมันมีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย หลายท่านอาจจะมีการโยกย้ายที่ทำงาน โยกย้ายที่อยู่อาศัยนะคะ หรือว่าการเดินทางไกลไปอยู่ในจุดใหม่ๆ เดินทางไปต่างจังหวัดนะคะ เดินทางไปต่างประเทศเกิดขึ้นนะ หรือเป็นการเดินทางไปอยู่ในจุดที่เราจะรู้สึก มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ได้ทำในสิ่งที่เรารอคอย ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของโอกาสทางด้านหน้าที่การงานนะคะ สอบแข่งขันหรือพยายามสมัครงานที่เราอยากจะทำมาโดยตลอด แต่มันก็ติดอุปสรรคติดขัดเนี่ยในช่วงกุมภาพันธ์นี้นะคะ จะเกิดความสำเร็จ เกิดความสมหวังเกิดขึ้นปัญหาใดเนาะที่มันค้างคาอยู่ในใจคุณหรืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็น ภาระเป็นความรับผิดชอบที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ แล้วก็ใช้ความอดทนมาโดยตลอดในช่วงเวลาที่ผ่านมาในการรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุด แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ เราก็มีเกณฑ์ที่จะได้จัดการสะสางปัญหาเหล่านั้นออกไปจากชีวิตนะคะ จะจบกับสิ่งที่เรากำลังรู้สึกว่ามันหนักใจเหลือเกินนะ ใครมีหนี้มีภาระหนี้สินก็มีเกณฑ์ที่จะปลดหนี้ปลดสิน มีเงินก้อนเข้ามาในช่วงนี้ทำให้ไอ้ปัญหาที่มันทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยมันหลุดพ้นออกไปจากชีวิตของคุณนะคะ ใครที่กำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงนะ สมหวังสำเร็จแน่นอนนะคะ ในช่วงนี้ยิ่งการเดินทางไกล เรื่องของข่าวดีจากต่างแดนเนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วย ตัวตนของคุณเนี่ยมันบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงอย่างเดียวเลยนะคะ การทดลองทำอะไรใหม่ๆ การทดลอง จัดระบบตัวเองใหม่ การเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ไปอยู่ในจุดที่มีการพัฒนาที่ดีกว่าเดิมมากขึ้นนะคะ เริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตเนาะ หลายท่านก็อาจจะเริ่มกลับมาดูแลตัวเองนะคะ มีการวางแผนมีเป้าหมายว่าเราจะลดเลิกอบายมุขหรือสิ่งใดที่ทำให้สุขภาพร่างกายเสื่อมโทรมลงไป การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การทุ่มเทหักโหมทำงานหนักจนเกินไปจนไม่มีเวลาให้คนรัก ไม่มีเวลาให้ครอบครัว มันก็จะเป็นช่วงที่คุณจะพยายามมาปรับ สมดุลนะคะเนาะ Temperance เนี่ยเป็นการปรับสมดุล เป็นการพยายาม ประคับประคองให้หลายๆอย่างมันลงตัวแต่ที่ตั้งของชีวิตคุณในช่วงนี้เนี่ยก็คือต้องเรื่องของความสบายใจและความสุขทำในสิ่งที่เรามีความสุขนะคะอะไรที่มันเป็นทุกข์ใจหรืออะไรที่มันมากเกินไปมันไม่มีความอยากได้อยากมีเท่าเดิมเนาะชาววันจันทร์ก็จะออกแนวทำในกำลังที่เราไหวมันจะเป็นประมาณนั้นนะคะยิ่งใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของ การต้องใช้ความรู้ความสามารถศักยภาพของตัวเองเนี่ยใช้ฝีมือในการทำงานต้องไปเจอกับผู้คนเนี่ยค่ะมันก็จะมีในเรื่องของการต้องได้ปรับตัวอยู่ตลอดเวลาเพราะเราจะเจอกับผู้คนที่มันมีความหลากหลายมากขึ้นต้องได้เวียนแผนกไปทำงานกับคนอื่นในระหว่างทางกุมภาพันธ์นี้ก็จะเจอทั้งคนที่เรารู้สึกว่าถูกใจคนที่เรารู้สึกว่าเออทำด้วยแล้วมันก็ไม่ค่อยจะสมพงกันเท่าไหร่แต่ว่าคุณก็รับมือกับสถานการณ์ได้ดีแล้วคุณก็ไม่ได้เอาตัวเองเนี่ยไปผูกติดอยู่กับความทุกข์ใจเท่ากับคือเราไม่แคร์คนแล้วเนาะเราก็จะเน้นสบายๆทำตามความรู้สึกตัวเองอันไหนที่ดีเราก็ว่าดีนะคะไหนที่เรารู้สึกว่าเรากำลังถูกเอาเปรียบก็อาจจะมีแบบความกล้ามากขึ้นเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้กลายเป็นคนกล้าที่จะปฏิเสธมากขึ้นนะคะก็จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะ และใครนะคะที่กำลังมีแพลนในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่อาศัยก็จะสำเร็จสมหวังแต่ถ้าจะเดินทางไกลเนี่ยยังไงก็อยากให้ ดูแล ความปลอดภัยตัวเองด้วยนะคะเรื่องของ เอกสารการเดินทางหรือว่าการติดต่อที่อยู่ปลายทางให้มันมีความพร้อมเพราะมันจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นอาจจะได้เสียทรัพย์ไปกับการเสียรู้นะคะหรือว่ามีอะไรบางอย่างที่ถูกยกเลิกกระทันหันนะคะต้องมีการเปลี่ยนแผนกระทันหันทำให้คุณเนี่ยก็จะต้อง รับมือแต่ด้วยความที่คุณพยายามที่จะเรียนรู้กับการรับมืออะค่ะพยายามที่จะเอ่ออยู่บนโลกความจริงแล้วก็ปรับตัวไปกับความทันสมัยปรับตัวไปกับอุปสรรคเพราะฉะนั้นคุณจะไม่รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์อะไรที่มันเกิดขึ้นกระทันหันมันต้องเปลี่ยนแผนกไปทำกับคนอื่นไปทำกับ เอ่อไปทำอะไรในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันยากเกินไปอย่างเงี้ยคุณก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นปัญหาเท่าเดิมแหละนะคะมันก็จะมีการเปลี่ยนทัศนคติเกิดขึ้นด้วยนะเราจะมีความคิดบวกมากขึ้นนะชาววันจันทร์อืมในช่วงนี้เนาะ The World นะคะมันบ่งบอกถึง การที่เราจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นแล้วก็อยู่รายล้อมไปด้วยความสำเร็จนั่นหมายความว่าสิ่งที่คุณกำลังทำนั้นจะได้รับการยอมรับจากคนรอบข้างนะคะใครที่ทำงานที่ใช้เสน่หาเนาะต้องการความเมตตาจากผู้คนนะคะก็จะเริ่มเหมือนได้รับการยอมรับ ได้ถูกพูดถึงถูกชื่นชมนะคะได้อยู่รายล้อมไปกับคนที่เขายอมรับตัวตนของเราและก็จะมีพลังบวกมากขึ้นจากผู้คนถึงแม้ว่าจะเจอคนที่ ถูกใจไม่ถูกใจแต่มันก็จะได้พลังงานบวกมากกว่าพลังงานลบนะชาววันจันทร์นะคะและหากทำอะไรที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์เนี่ยค้าขายออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์นะคะทำธุรกิจที่ต้องประสานงานกับ ต่างชาตินะก็จะมีความโดดเด่นมากๆที่ตัวคุณเนี่ยจะเริ่มถูกพูดถึงนะคะจะมีโอกาสเข้ามามากมายงานก็ยังเยอะนะชาววันจันทร์นะคะงานเนี่ยเวลามันเข้ามามันก็เข้ามาพร้อมๆพร้อมๆกันเลยจนทำให้บางทีเนี่ยคุณอาจจะรับรับมือไม่ไหวแต่ว่าด้วยความที่คุณปรับตัวได้เนาะคุณก็จะมีทางออกที่ดีในการจัดการก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่ค่อยเหนื่อยเนาะดูแลตัวเองมากขึ้นดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะให้ความสำคัญกับชีวิตตัวเองมากขึ้นแล้วก็ให้ความสำคัญกับความสุขมากขึ้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยมันบ่งบอกว่า ชาววันจันทร์นะคะใครที่โสดอยู่ที่คุณอาจจะ ไม่ได้ มีใครเลยมาก่อนเนี่ย มันก็จะมีการเปลี่ยนความคิดเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาที่ชาววันจันทร์ด้วยความที่คุณเป็นคนรักง่ายแต่ก็มักจะโดนทำร้ายความรู้สึกซ้ำๆนะคะคือไม่ค่อยสมหวังกับความรักเท่าไหร่แต่ก็มีเสน่ห์มีคนเข้าหา คุณตลอดนะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่คุณก็เริ่มเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้รู้จักกับคนใหม่ๆจากเดิมที่กลัวความรักกลัวว่าคนไม่จริงใจจะเข้ามาในชีวิตกลัวว่าคนที่จะมาหวังผลประโยชน์ไม่ว่าจะด้านใดก็ตามนะคะก็ทำให้คุณเนี่ยมีกำแพงในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาแต่ว่าเนี่ยช่วงกุมภาพันธ์นี้คุณก็จะเริ่มปลดล็อกตัวเองและ เราก็จะเริ่มรับ สิ่งดีๆเนาะใครที่เรารู้สึกว่าเออเราถูกใจเราอยากเรียนรู้เราอยากคุยเราก็จะกล้าคุยบางคนคือไม่กล้าคุยกับคนบนโลกออนไลน์เพราะว่าก็กลัวโดนหลอกเนาะไม่กล้าคุยกับชาวต่างชาติก็กลัวว่าจะมีปัญหาเรื่องระยะทางทำให้มันจะยิ่งเป็นทุกข์แต่เนี่ยกุมภาพันธ์นี้นะคะเราก็จะปรับตัวให้มันทันสมัยมากขึ้นนะเนาะอาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่มีเวลา ที่จะออกไปพบเจอใครด้วยงานด้วยอะไรต่างๆก็จะทำให้คุณเนี่ยกล้าที่จะเปิดใจ ลองเอาตัวเองไปอยู่ ในโลกออนไลน์นะคะในเว็บเดทเว็บหาคู่ก็จะมีคนเข้ามาพูดคุยเนาะมีทั้งคนจริงใจนะคะแล้วก็มีทั้งคนไม่จริงใจ ตัวคุณเองเนี่ยยังไม่จริงจังที่จะคุยกับใครเนาะออกแนวแบบเอออยากศึกษาทดลองคุยไปก่อนแต่มันจะมีใครบางคนนะชาววันจันทร์ที่คุณเองก็ไม่ได้อยากจะจริงจังกับเขาหรอกแต่มันก็รู้สึก ตกหลุมรักเขารู้สึกว่าเออคุยด้วยแล้วมันทำให้เรายิ้มได้คุยด้วยแล้วก็ทำให้คุณมีความสุขบางทีมันก็จะมีความรู้สึกรักใครเกิดขึ้นแต่ว่าก็ยังจะโสดนะถ้าใครที่โสดสนิทเนี่ยแต่ใครที่มีคนคุยอยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความสัมพันธ์ของการที่เราคุยกับใครสักคนอยู่มันจะเริ่มมีความชัดเจนเกิดขึ้นเนาะหากใช่ หากใช่เนี่ยก็จะได้พัฒนาได้สานสัมพันธ์มีสถานะที่ชัดเจนเกิดขึ้นในช่วงเดือน กุมภาพันธ์นี้แต่หากใครที่ไม่จริงใจต่อคุณมีตัวเลือกอื่นมีเจ้าของอยู่แล้วเราก็จะได้รับรู้ความจริงแบบโดยบังเอิญเกิดขึ้นนะคะความแตกแล้วก็เกิดการทะเลาะเกิดการเลิกราเราก็ต้องมาปรับตัวใหม่กับตัวเองอยู่แบบโดยที่ไม่มีเขานะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนนะดูมีลับลมคมในเนี่ยกุมภาพันธ์นี้อาจจะมีความลับที่ถูกเปิดเผยได้ใครที่ไม่จริงใจนะคะก็จะมีเซนส์บางอย่างให้คุณได้ไปรับรู้ความจริงจนเกิดการ แตกหักแยกย้ายกันไปนะคะรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังคงเป็นความรักที่เราต้องใช้เวลาในการปรับจูนปรับตัวเข้าหากัน ด้วย ความเขาเรียกว่าความคุ้นเคยความเคยชินที่เราเป็นแฟนกันมาเนาะมันก็อาจจะค่อยๆเผยธาตุแท้มาทีละนิดทีละนิดตัวเราเองก็มีเช่นกันนะคะตัวเขาเองก็มีแต่อย่างน้อยเนี่ยเราจะรู้สึกไม่เป็นทุกข์เพราะเราเหมือนเรามีพลังงานบวกมองโลกแห่งความเป็นจริงในการเออปรับตัวปรับจูนปรับสมดุลกันได้มีอันไหนที่ไม่โอเคก็มาพูดคุยกันนะคะมันก็เลยทำให้ คุณและคนรักเนี่ยมองเห็นถึงความคิดจริงๆของกันและกันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่ายัง มั่นคงต่อกันก็คือรักยังมั่นคงนะคะได้อยู่เคียงข้างกันอาจจะมีเวลาให้กันมากขึ้นกว่าเดิมเริ่มจัดเวลาการทำงานดีขึ้นได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันย้ายไปอยู่ใกล้กันหรือใครที่กำลัง มีแพลนว่าจะแต่งงานจะใช้ชีวิตคู่เนี่ยมันก็จะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะในช่วงนี้ความรักจะเกิดความสมบูรณ์จะเกิดความสมหวังจะได้รับความรักจากคนรักความรักจะมีความสบายใจ ทำให้คุณกลับมามีความสุขความสบายใจในความสัมพันธ์เนาะอะไรที่มันเป็นเรื่องไม่ดีนะจริงๆเนี่ยชาววันจันทร์นะคะยังเห็นถึงเอ่อความเขาเรียกว่าความจดจำเรื่องราวในอดีตอันไหนที่เรารู้สึกไม่พอใจไม่ชอบนิสัยมันก็ยังอยู่ในหัวคุณนะแต่ว่าคุณก็เอออดทนหรือว่าแบบเออเข้าใจด้วยความที่เราก็รู้อะว่ามันมีข้อดีนะคะมากกว่าข้อเสียก็จะทำให้คุณไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้สึกว่า โกรธแรงเท่าเดิมแต่ก่อนอาจจะแฟนขึ้นเสียงหรือว่าแฟน ทำให้เรารู้สึกไม่โอเคเนี่ยคือเราก็จะ แสดงออกชัดเจนแล้วเราก็จะน้อยใจเนาะชาววันจันทร์นี่ขี้น้อยใจอยู่แล้วนะคะแต่เนี่ยช่วงนี้คือเราก็จะเข้าใจแล้วเราก็จะมองเรื่องดีๆมา ทดแทนกันคือคือเราปรับตัวได้นะคะอืมมันก็จะเป็นความสบายใจและความสุขมากกว่านะคะแล้วก็เป็น ความสัมพันธ์ที่มันยังมีความมั่นคงน่ะมันยังมีความยั่งยืน นะที่สำคัญเนี่ยอยากจะบอกว่า ใครที่รอคอยของมีค่าจากคนรักเนาะวาเลนไทน์วันสำคัญวันพิเศษของคนรักมีเกณฑ์ด้วยนะอะไรที่เราไม่คิดว่าเขาจะให้เรานะคะมันเป็นความเซอร์ไพรส์ที่ทำให้คุณก็แบบตกใจอะไม่คิดเลยว่าเขาจะกล้าให้สิ่งสิ่งนี้กับคุณอะไรประมาณนี้มันก็จะเกิดขึ้นจนทำให้คุณเองก็จะหัวใจแบบกระชุ่มกระชวยเลยนะชาววันจันทร์เพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้ของมีค่าจากคนรักด้วยส่วนเรื่องเงินทองนี่มันไม่เด่นเลยนะคะก็คือรายได้หลักๆก็ยังมาจากการทำงานเนาะแล้วก็การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายหรือว่าการดูแลตัวเองเนี่ยบางทีเราก็จะหมดเงินไปกับการเปย์ตัวเองนะคะการเหมือนเปลี่ยนภาพลักษณ์ตัวเองการหมดเงินไปกับการเดินทางหมดเงินไปกับการกินการอยู่อะไรแบบนี้นะคะก็จะไม่ค่อยมีเงินเก็บนะหรือใครที่มีแผนว่าจะเปย์คนรักอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะได้ใช้เงินซื้อของมีค่าเพื่อที่จะมอบให้ใครสักคนจนเราเองก็ก็คือต้องหมุนเงินนะเพราะฉะนั้น ดีๆนะคะชาววันจันทร์